เรามีอาจารย์พนัสมานะครับใช่ไหมครับออฟเรามีอาจารย์พนัสทัศนียานนท์อดีตคณบดีคณะนิติศาสตร์ธรรมศาสตร์ซึ่งออกมาวิพากษ์วิจารณ์เรื่องของนักร้องแล้วก็เรื่องของขบวนการต่างๆในการสกัดการเลือกนายกรัฐมนตรีอย่างดุเดือดเดี๋ยวถ้าเข้าสายพร้อมกันคุณวิโรจน์ฟังอยู่ได้ยินด้วยใช่ไหมครับ
อาใช่ครับ อีกท่านหนึ่งมา ครับ ครับ
ได้ยินเนาะ
ได้ยินครับได้ยิน
ได้ยินครับอาจารย์พนัสสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับ สวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับคุณ
โอเค
สวัสดีครับอาจารย์ขอขอโทษ
วิโรจน์คุณ
สวัสดีอาจารย์พนัสด้วยนะครับ
อาจารย์ด้วยนะครับวันนี้นานไปหน่อย
ฮะ
สวัสดีครับ
ฮะอันสีโรจน์ด้วยครับ
อาจารย์ฟัง ครับอาจารย์ฟังแล้วเป็นยังไงฮะสถานการณ์การเมืองโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของกรณีที่ทางกกต.ตั้งเรื่องเองนะครับใช้ กฎหมายหนึ่งห้าหนึ่ง เล่นงานพิธากล่าวหาว่าพิธาเนี่ย รู้เรื่องของการถือหุ้นสื่อรู้ว่าตัวเองไม่มีคุณสมบัติในการสมัครสสแต่ฝืนสมัครแล้วก็จะลงโทษอย่างหนักหน่วงกับกรณีนี้อาจารย์มองว่าเรื่องนี้นะครับในแง่กฎหมายมันสามารถทำได้ไหมแล้วในแง่การเมืองเนี่ยอาจารย์มองว่าเบื้องหลังนี่มันคือยังไงเพราะว่าเมื่อสักครู่นี้สสว่าที่สสวิโรจน์บอกว่าเป็นขบวนการเล่นงานพิธาอย่างแน่นอนเพราะว่าเรื่องของการถือหุ้นกรณี ไอ ที วี เนี่ยไปต่อไม่ได้แล้วอาจารย์มองเรื่องนี้ยังไงครับ
ก็มอง มองเหมือนเหมือนกับคุณวิโรจน์นะครับ
ครับ
อันนี้ก็คือกระบวนการสกัด ไม่ให้คุณพิธา ได้ได้เป็นนายกนะครับอันนี้ชัดเจนในความรู้สึกผมเป็นเรื่องชัดเจนมาก
ครับ ครับ อืม ครับ
ถึงแม้ว่าจะเป็นว่า ยกฟ้องยกคำร้อง ของสามคนที่มาร้องเรื่องนี้นะครับ
อืม
แต่ขณะเดียวกันก็บอกว่าเนี่ย มันเป็นเรื่องที่ปรากฏ ต่อกกต.เอง
อืม
นะ
อืม
หรือหรืออาจจะใช้คำว่าสงสัยนะ
อืม
ว่าจะมีกรณีที่มีการร้องเรียนนี้เกิดขึ้น แต่อันที่จริงแล้วเนี่ย
อืม
ไอ้การที่ว่าบอกว่าปรากฏ ต่อกกต.เองเนี่ย มันคือปรากฏจากคำร้องและหลักฐานต่างๆที่ผู้ร้อง ทั้งสามคนเอามามาเสนอมายื่นไว้ต่อกกต.นั่นเองนะครับ ทีนี้เหตุที่เขายังทำอะไรตรงนี้ไม่ได้เขาพูดชัดเจนเนี่ยว่า มันเลยขั้นตอนที่จะเสนอเรื่องให้ศาลฎีกาท่านพิจารณาแล้ว นะ
อืม
และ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 อีกอย่างผมอาจจะคิดอย่างนี้ด้วยซ้ำไปว่า เขาเองเนี่ยเขาทราบดีว่าศาลฎีกาเนี่ยมี มีแนวการที่จะวินิจฉัยในเรื่องนี้อย่างไรนะครับ
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเสนอไปศาลฎีกาเนี่ย ศาลฎีกาก็อาจจะออกมาในลักษณะแบบเดียวกับของคุณชาญชัย ที่เพิ่ง
อืม
วินิจฉัยไปเมื่อไม่นานมานี้เองก็ได้
อืมอืมอืม
นั่นก็หมายความว่า ถ้าขึ้นศาลฎีกาคุณพิธาก็ต้องรอด
อืม
นะเพราะฉะนั้นเขาก็ อาจจะใช้วิธีการดึงเขาอาจจะรู้กันมาตั้งแต่แรกแล้วก็ได้ ว่าเรื่องนี้ถ้าร้องมาเนี่ย
อืม
เอาขึ้นไปศาลฎีกาเนี่ย คุณพิธาอาจจะรอดได้ และค่อนข้างจะแน่นอนว่าน่าจะรอดจริงๆด้วย ฝ่ายกฎหมายเขานี่ทำไมเขาจะไม่ไม่
อืม
ไม่รู้อะครับเรื่องอย่างเงี้ย เพราะคำเรียกคำวินิจฉัยคำพิพากษาอะไรออกมาเนี่ย ฝ่ายกฎหมายเขาต้องพิเคราะห์กันจนทะลุปุโปร่งหมดแล้วล่ะครับ
อืม
เพราะนั้น
อืม
หนทางที่จะสกัดได้เนี่ยมันก็คือทางเดียวนั่นก็คือ เอาไปขึ้นศาลรัฐธรรมนูญไงครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเขาเขาถึงบอกชัดเจนไงว่า เรื่องนี้นะครับต้องรับรองซะก่อน
อ๋อ
เพราะฉะนั้นไอ้ที่คิดว่าเขาจะไม่รับรองคุณพิธาเนี่ยนะ ผมคิดว่าไม่อะครับ
อืม
เขาจะรับรองทันทีเลยล่ะครับ
อืม
นะพอรับรองเสร็จแล้วเนี่ย เขาก็เนี่ยมันมีหนทางเลือก เนี่ยหมายความมี มีไม้หนึ่งไม้สองให้ด้วยซ้ำไป
อืมอืม
ตามมาตรา แปดสิบสอง ของรัฐธรรมนูญเองเนี่ยนะครับ
อืม
ผู้ที่มีสิทธิ์จะเข้าชื่อกันร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญให้พิจารณาเรื่องนี้ นะมีทั้งมีทั้งสวและสสนะครับ
อืม
อืม
หนึ่งในสิบ ของจำนวนสมาชิกทั้งหมดของแต่ละสภา ก็หมายความว่าสวในยี่สิบห้าคนก็ยื่นได้แล้วเขาชื่อได้
อืม อืม
ส่วนสสนั้นก็ห้าสิบคน นะ สิบเปอร์เซ็นต์ของห้าร้อยนะฮะ
อืม
ใช่
ซึ่งเรื่องนี้ผมเชื่อเลยว่า สองคนที่จะรีบยื่นก่อนเลยก็น่าจะเป็นสวครับเข้าชื่อมาก่อนเลยยี่สิบห้าคน
อืม
นะทีนี้ในเมื่อเรื่องไปอยู่ศาลรัฐธรรมนูญแล้วเนี่ย เขาก็อ้างได้ว่า ในในเมื่อคุณพิธามีมีมีปัญหาอยู่ที่ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย ไอ้การที่จะมาพิจารณาลงมติ
อื ม
เพื่อที่ให้คุณพิธาเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ย มันก็ดูจะดูกระไรอยู่สำหรับเขาเขาคิดว่าเออคุณพิธาอาจจะมี
อืม
มีอะไรมีมีคล้ายว่ายังมีความไม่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 ชัดเจนโปร่งใส ในแง่คุณสมบัติเนี่ย
อืม
เขาอาจจะหลีกเลี่ยงบอกว่านี่ในเรื่องนี้ก็เป็นเหตุผลเลย ที่จะไม่ยอมลงมติหมายว่าทั้งฝ่ายสวทั้งฝ่ายสวที่ชัดเจน
อืมอืม
ฝ่ายที่เขาเห็นว่า
อืม
ถึงไงเขาก็ไม่ยอมให้คุณพิธาขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีแน่ๆเนี่ย พวกนี้เขาอ้างเหตุอันนี้ทันทีครับที่จะลงมติไม่
อืม
ไม่รับรองหรือมิฉะนั้นก็ไม่ต้องทำอะไรมาก
อืม
ก็แค่ลงมติแบบ ไม่ไม่ออกเสียงก็ได้ปิดสวิตช์ตัวเอง
ครับ
ไม่ให้ได้ถึงอีกหกสิบกว่าคนแค่นั้น
ครับ ครับ
ก็เขาเขาเขาก็สกัดได้อยู่แล้วส่วนในการที่เขาตั้งหนึ่งห้าหนึ่งเนี่ยนะครับ
อืมอืม อืม
ผมอ่านว่าเขาไม่เอาจริงจังแล้วหรอกครับ
ครับ
อา
เพราะเห็นว่า ในกรณีจำได้ไหมกรณีของคุณธนาธร
อืม
นะหลังจากที่ศาลรัฐธรรมนูญตัดสินแล้วเนี่ย ศาลรัฐธรรมนูญตัดสินว่า คุณคุณธนาธรเนี่ยนะฮะยังถือหุ้น ของหุ้นสื่อของวีรักอยู่ต่อไป นะ ทางกกตเขาก็เลยไปแจ้งความไงฮะ ให้ตำรวจที่สอบสวน
อืม
แล้วก็ ส่งเรื่องให้อัยการพิจารณา ว่าคุณธนาธรเนี่ยทำผิดหนึ่งห้าหนึ่งนี่หรือไม่คือว่ารู้อยู่แล้วว่าตัวเองไม่มีสิทธิ์สมัครเนี่ยเพราะเหตุว่าขาดคุณสมบัติหรือมีลักษณะต้องห้ามเนี่ยยังมาลงสมัครอีกเนี่ยนะฮะ แล้วปรากฏว่าไงฮะ ทางอัยการก็สั่งไม่ฟ้อง
อืม
นะ ทีพออัยการสั่งไม่ฟ้องเรื่องกลับมาตำรวจตามตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญากระบวนการเป็นแบบนั้น ตำรวจก็ก็เสนอไปแล้วนี่ว่า ควรให้ฟ้อง เขาก็เห็นแย้ง พอเห็นแย้งขึ้นมาเนี่ยตามกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาคือก็ต้องเสนอให้อัยการสูงสุดเป็นผู้ชี้ขาด
อืมอืม
แต่บอกเรื่องนี้อัยการสูงสุดชี้ขาดมาว่าไงทุกท่านทราบดีแล้ว ชี้ขาดว่าไม่ฟ้อง
อืม
ถึงแม้ว่าศาลรัฐธรรมนูญจะบอกว่าเนี่ยไม่เชื่อเพราะไม่มีพิรุธไม่เชื่อว่าคุณคุณคุณธนาธรนี่โอนหุ้นไปแล้วเนี่ย ก็คือหมายความในคำตัดสินของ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 นี้แต่ศาลรัฐธรรมนูญในเรื่องนั้นเนี่ย ก็บอกว่าเหตุที่ ตัดสิทธิ์คุณพิธาไอ้คุณธนาธรเนี่ยเพราะเหตุว่าไม่เชื่อเนื่องจากมีพิรุธเนี่ยในเรื่องการโอนหุ้น
อืม อืม
ก็จะ
อืม
ก็เลยลงมติวินิจฉัยว่า ก็เท่ากับวินิจฉัยว่าคุณธนาธรยังคงถือหุ้นอยู่นั่นเอง ซึ่งแม้ถ้ามันเป็นอย่างเงี้ยมันมันมันชัดยิ่งกว่ากรณีของคุณพิธาในเรื่องนี้อีก
อืม อืม
เพราะศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยแล้ว นะก็เราถือว่าคุณคุณคุณธนาธรนี่ถือหุ้นอยู่ในวีระ
อืม
นะแต่อัยการสูงสุดยังสั่งไม่ฟ้องเลยครับ
อ๋อ
เพราะในเรื่องนี้ผมจึงอ่านว่าเขาไม่ได้คิดว่าจะไปจริงจังตรงนั้นหรอกครับ
อืม โอ้
อืม
เพราะเพราะฉะนั้นสำหรับคนที่กังวลเรื่องพิธากรณีหนึ่งห้าหนึ่งเนี่ยอาจารย์มองว่าไม่ได้เป็นประเด็นที่จะต้องไปกังวลว่าจะนำไปสู่การที่พิธาอดเป็นนายกอะไรเนี่ยไม่ถึงขั้นนั้นแต่สวอาจจะใช้เป็นข้ออ้างแต่ในแง่กฎหมายเนี่ยเอาผิดไม่ได้
นะ นี่อันนี้ชัดเจนมากครับคุณเออผมคิดว่าคุณที่ผมฟังคุณออฟอยู่ตอนต้นเนี่ย
ครับ
อืม
นะ
อืม
คิดอย่างนั้นนะถูกต้องแล้ว ก็
อืม
อืม
คือว่าอันนี้เขาจะใช้ให้เป็น
อืมอืม
ให้สวนี่ยกขึ้นเป็นข้ออ้าง
อ๋
อืม
ที่จะอ้างได้ว่าเออคุณพิธานี่ยังมีปัญหาอยู่
อ
เพราะนั้นถ้าเกิดลงมติให้เป็นนายกไป
อืม
ต่อไปที่ศาลรัฐธรรมนูญเกิดวินิจฉัยออกมาเนี่ย ว่า
อืม
กรณีเป็นเหมือนอย่างคุณธนาธรอย่างเงี้ย นะ
อ่า
ถูกตัดสิทธิ์เนี้ย ไอการเป็นนายกรัฐมนตรีมันก็มันก็ก็เสียเปล่า เพราะฉะนั้นก็ก็ไม่ควรจะให้เป็นดีซะเลยดีกว่า
เอ่อทีนี้ประชาชนฟังเขาจะตั้งคำถามไหมอาจารย์ว่าก็ก็ในเมื่อศาลยังไม่ตัดสินเนี่ยศาลยังไม่ตัดสินอะไรเลยแล้วสวเอาเรื่องที่ศาลยังไม่ตัดสินมาเป็นข้ออ้างในการไม่โหวตพิธาเนี่ยประชาชนเขาก็จะคิดอีกมุมนึงเปล่าว่าเอ๊ะอย่างนี้มันมันเป็นการหาข้ออ้างมันเป็นการตีรวนเพราะว่าสวเอาเรื่องที่ศาลยังไม่ตัดสินเป็นเหตุในการบอกว่าไม่เลือกพิธา
อืม
คนก็จะต้องยิ่งมองว่าเป็นเรื่องของการตีรวนเป็นเรื่องการขัดแข้งขัดขาเป็นเรื่องของการการเมืองอะครับถ้าอย่างนั้นมันก็จะกลายเป็นประเด็นการเมืองหนักขึ้นนะอาจารย์
อืม อ่ะ อาจารย์ครับ
ผมผมเชื่ออย่างนี้ไม่ไม่ว่าอาจารย์อาจารย์พนัสสายหลุดไปหรือเปล่าฮะ
ไม่
ของผมของผม
ไม่เป็นไรวิโรจน์เสริมก่อนครับ
ผม ก็อย่างนี้ คือสำหรับผมผมไม่เชื่อนะว่าสวจะจะจะเอาคือคงต้องมีสวเนี่ยที่ไปร้องอยู่ละนะครับซึ่งผมว่ามันก็มันก็ต้องมีขบวนการกลุ่มนี้แหละนะฮะแต่ผมไม่เชื่อว่าสวคนอื่นๆเนี่ยอีกเป็นร้อยคนเนี่ยนะครับนะฮะ จะจะบ้าจี้ตามไปด้วยคืออย่างนี้ผมว่าตอนนี้สวแต่ละท่านที่ที่ผมเท่าที่ผมอาจจะพอรู้จักบ้างนะเขาเข้าใจสถานการณ์เขาเข้าใจความหวังของประชาชนเขาเข้าใจดีว่าถ้าเขาฝืนมตินะครับของประชาชนเนี่ย มันจะเกิดอะไรขึ้นอ่ะโอเคยังไม่ต้องคิดถึงบ้านเมืองก็ได้เนาะ คิดถึงการวิพากษ์วิจารณ์ที่จะกลับมาเนี่ยเราสังเกตไหมนะ คนพวกนี้มักจะโยนหินถามทางเห็นไหม อ่ะผมคิดเราเราคือเราเอากฎหมายวางไว้ซ้ายมือก่อนเราคิดถึงคนถอย คนถอยว่าจะทำอะไรครับมันจะโยนหินถามทางก่อน ไอทีวีโยนไปปุ๊บ ไม่ได้เว้ยประชาชนก็ยังหนุนหลังพิธาอยู่เว้ยโยนเรื่องนั้นโยนเรื่องนี้จนล่าสุดโยนหนึ่งห้าหนึ่งมาคุณดูตามกระแสสิ มีอะไรรู้สึกที่จะไปบั่นทอนพิธาไหมไม่เลยผมดูคอมเมนต์เนี่ยส่วนใหญ่ก็ยังบอกเลยว่าเชื่อเลยว่ามันมีขบวนการแบบนี้แล้วก็ประนามนะครับไอ้คนที่มันคิดแบบนี้ถูกไหม ดังนั้นเนี่ยสวท่านก็ดูกระแสแหละนะฮะแล้วผมผมยังไม่เชื่อว่าจะมีสวนะครับจำนวนมากมายอะไรนะครับที่อยู่ดีก็เอาตรงนี้มาเป็นเหตุเพราะเหตุมันใช้ไม่ได้ไงโยนหินถามทางมาแล้วไง มันไม่ขึ้นไงกระแสมันไม่ขึ้นไง ใช่ป่ะโอ้นี่ล่อทุกอย่างนะ ก้าวไกลเป็น ซี ไอ เอ เนี่ยตอนนี้อาจารย์ศิโรตม์กับคุณอ๊อกเนี่ย
<laughs>
เนี่ยนะในการคุยกับ ซี ไอ เอ เนี่ยใช่ไหม
เออ เออใช่
ผมกำลังเนี่ยผมกำลังอยู่ในฐานทัพอเมริกาเปล่า
ตอนนี้ พวก
แล้วล่าสุดมาบอกอะไรมันเอาเรื่องของยุวชนเลดการ์ด
เออ Orange Guard Orange
Red Guard
Red Guard มาเป็น Orange Guard ผมเครียดเลยคืออะไรรู้ป่ะ เฮ้ยตกลงอ่ะคุณจะให้ผมเป็นขี้ข้าอเมริกาหรือให้ผมรับอิทธิพลจากจีนคอมมิวนิสต์แน่วะตอนตอนนี้ผมสับสนมากแล้ว นะตอนนี้คือเขาพยายามสร้างกระแสทุกอย่างแต่มันปลุกไม่ขึ้นถูกไหม มันไปไม่รอดแล้วผมเชื่อว่าสวท่านก็อ่านกระแสท่านก็รู้ว่ามันไปมันไปไม่ได้ นะครับมันไปไม่ได้ผมไม่เชื่อผมว่าผมว่ายังไงก็ผ่านฉลุยแต่หวังว่าจะเอาแบบ เขาเรียกอะไรนะแบบ มาปักฉลักเอาเอาชนะมาปักหลังไว้สักหน่อยนึงอะนะฮะแล้วเดี๋ยวค่อยมาคุยกันหรือว่าก็ดูโมเมนตัม นะครับ
อืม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  ผมถามคุณวิโรจน์นิดนึงนะครับอันนี้เนี่ย ผมมีข้อมูลวงใน ท่านผู้ชมที่อยู่ทาง MatichonTV นะครับ ผมมีข้อมูลวงใน มีคนเขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยสวที่หนุนก้าวไกลชัดๆเนี่ยตัวเลขมันไม่ใช่แค่ยี่สิบแล้ว มันพุ่งมาเป็นสามสิบกว่าๆสามสิบสาม สามสิบห้าแล้ว มันมากขึ้นกว่าเดิมเมื่อก่อนเนี่ยเราบอกว่าประมาณสิบเก้า ยี่สิบผมมีแหล่งข่าววงในบอกว่าตอนนี้สวที่ประกาศว่าพร้อมจะหนุนก้าวไกลแต่ยังไม่เปิดตัวเนี่ยประมาณสามสิบห้า สามสิบหกแล้วมันมันมากขึ้นแล้วเนี่ย ตัวเลขนี้มันตรงกับคุณวิโรจน์มีอยู่ไหมหรือของคุณวิโรจน์มันมากกว่านี้หรือมันน้อยกว่านี้ตัวเลขตัวเลขใครมากกว่ากันใครน้อยกว่ากันเนี่ยของผมอยู่ประมาณสามสิบห้า สามสิบหกของสวที่พร้อมจะโหวตพิธาเป็นนายก
คือ ถ้าตัวเลขมันน้อยอะครับวิชามารแบบนี้มันไม่เกิดหรอก
อ่า
เออประเด็นนี้ดีประเด็นนี้ดีประเด็นดีประเด็นดีประเด็นดี
เห็นไหมคือแสดงว่าอะไรนี่คือคุณต้องวิเคราะห์คนถอยสิ ใช่ไหม คือคุณยังรู้จักคนถอยน้อยเกินไปอ่ะ ไอ้เรื่องถอยถอยเนี่ยมันต้องให้ผมวิเคราะห์คือถ้าเกิดสวน้อยอ่ะ นะฮะสวน้อยเนี่ยเขาก็ปล่อยสวเล่นแล้วแต่ปรากฏว่าตอนนี้ นะสวท่านก็มีความพินิจพิเคราะห์ของท่านอ่ะ แล้วเอาง่ายๆคือพอจะโทรไปจะโทรไปสวท่านไม่รับสายไอ้นั่นก็ตีความแล้วว่าเฮ้ยถ้าไม่รับสายมันก็จะชอบตีความในเชิงลบนะแต่ผมมั่นใจว่าสวเนี่ยไม่ได้หวั่นไหวกับหนึ่งห้าหนึ่งเลย แล้วก็สวผมว่ามากกว่าสามสิบห้าแน่นอนนะครับผมมั่นใจว่าอาจจะไปถึงร้อยแล้วด้วยซ้ำไปผมมั่นใจ
โอ้
นี่ยังไม่นับสสนะนี่ยังนี่นี่ยังไม่นับสส เอ่อที่ไม่อยู่ที่ไม่อยู่ในแปดพรรคนะอืมถูกไหมคือตอนนี้มันไม่มีอะไรจะสกัดแล้วไง ถูกไหมเพราะอย่าลืมนะว่าสสและสวเนี่ยเป็นองค์กรตามรัฐธรรมนูญนะและทั้งสสและสวเนี่ย ผมว่าส่วนใหญ่แล้วกันนะครับนะไอ้พวกแปลกๆก็มีบ้างแต่ส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็รับฟังเสียงของประชาชนและเขารู้ดีคนที่มีประสบการณ์ทางการเมืองเขารู้ดีว่าในเชิงรัฐศาสตร์เขารู้ดีว่า ความเสียหายเนี่ย ต่อกลุ่มอำนาจอันแสนสาหัสที่สุดคือการทำลายความฝันและความหวังของประชาชนเขารู้ดี เขาไม่กล้าหรอกถูกไหม และหลายคนก็ไม่อยากจะให้ชื่อตัวเองเนี่ยถูกจารึกในหน้าประวัติศาสตร์การเมืองในเชิงที่ต้องถูกวิพากษ์วิจารณ์ไป ชั่วกันปาวสานน่ะถูกไหม แล้วก็ผมแล้วผมก็ยังเชื่อในความคิดความอ่านของอีกหลายๆท่านนะครับผมเชื่อวันนี้มันไปไกลกว่าสามสิบห้านะผมว่าอาจจะไปถึงร้อยด้วยซ้ำไป
ถึงร้อยแล้ว โอ้
เอางี้สุดท้ายสุดท้ายผมผมผมตอบผมยังไม่ตอบคำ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 ถามของอาจารย์ศิโรตม์นะที่บอกว่าเอ้ยฝ่ายกฎหมายของก้าวไกลอ่อนหรือเปล่าคือผมบอกแล้วว่าอย่าไปสนใจกฎหมายคุณคิดว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ไม่ดีที่มาวนรถคุณน่ะ นะมันวนหาเรื่องคุณได้อ่ะ หรือโยธาเขตที่ไม่ดีบางคนอ่ะมันเดินมาเยี่ยมบ้านคุณอ่ะ นะต่อให้บ้านคุณเป็นสุจริตชนดีๆมันเปิดกฎหมายมันหาเรื่องคุณได้ตลอดอ่ะดังนั้น คุณอย่าโทษสุจริตคน คุณอย่าโทษสุจริตชนว่าไม่เก่งกฎหมายคุณต้องโทษนักกฎหมายเลวที่มันเอากฎหมาย มาใช้เป็นเครื่องมือในการกลั่นแกล้งประชาชน เกมนี้ง่ายๆ มันไอ้กลุ่มคนถอยผมไม่บอกว่ามันคือใครแล้วกันมันก็ปักธงเอาไว้ คราวนี้มันก็สั่งให้ลูกสมุนของมันเฮ้ยไปหาช่องทางไปหากฎหมงกฎหมายที่มันเว่นเว้อ เต็มไปหมดหาทางมาเล่นมันให้ได้ แต่กฎหมายที่มันไม่ได้รับเสียงตอบรับจากประชาชนน่ะ นะฮะมันก็เริ่มมันก็รู้แหละเฮ้ยจะทำดีไม่ทำดีใช่ไหม มันก็ขึ้นอยู่กับคนถอยมันไม่ได้สนใจกฎหมายมันก็หน้าด้านทำ แต่มันจะคำนึงถึงต้นทุนที่มันต้องจ่าย อย่างคราว นายกสมัครมันก็มันก็โดนด่าเยอะถูกไหม ถูกไหมไอ้กลุ่มไอ้กลุ่มที่ผมคบคิดอ่ะแต่มันก็คิดว่าเฮ้ยคุ้มไว้ กูทำแต่คราวเนี้ยต้นทุนมันจ่ายไปกี่ครั้งแล้วครับจากการใช้อภินิหารทางกฎหมายอ่ะผมมั่นใจด้วยซ้ำไปนะไอ้คนกลุ่มนั้นถ้ามันย้อนเวลากลับไปนะ มันจะไม่มันจะไม่ใช้นิติสงครามจัดการกับคุณธนาธรด้วย คราวนั้นแค่แปดสิบกว่าเสียงนะถูกไหม วันนี้มัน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 พอคุณ เด็ดดอกไม้มันสะเทือนถึงดวงดาวอ่ะนึกภาพไหม คือคุณเด็ดธนาธรคุณเจอพิธาอย่างเงี้ย ผมว่ามันถ้ามันย้อนเวลามันนั่ง time machine กลับไปได้นะมันจะไม่ทำเพราะว่าต้นทุนที่มันจ่ายมันจ่ายแพงมาก แล้ววันนี้มันจะจ่ายแพงขึ้นมาอีกจุดที่ว่ามันจ่ายไม่ไหวแล้วนะฮะ
ถ้าเขาเด็ดเขาเจอวิโรจน์แหละเขาไม่เขาไม่เด็ดหรอก อืม <laughs> อาจารย์มาแล้ว
มาแล้วอ่าเชิญอาจารย์ธนัท
อาจารย์ได้ยินไหมครับ
ครับได้ยินครับ
โอเคโอเค อาจารย์ศิโรตม์เชิญ
เมื่อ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 สักครู่นี้เนี่ยนะครับว่าที่ว่าว่าที่สสวิโรจน์นะครับวิเคราะห์เรื่องของการการโหวตหนุนพิธาเป็นนายกคือต่อจากที่เมื่อเมื่อสักครู่นี้พอสายอาจารย์หลุดไปเนี่ยนะครับ เราคุยเรื่องกฎหมายนะครับว่ามันไปต่อยากนะครับสวจะใช้เรื่องหนึ่งห้าหนึ่งเป็นข้ออ้างในการสกัดพิธาแล้วก็ผมก็เลยถามว่าที่สสวิโรจน์ว่าตัวเลขผมเนี่ยคือมีส มีสวเนี่ยพร้อมจะโหวตพิธาเนี่ยตอนนี้ประมาณสามสิบห้าแล้ว นะครับ ซึ่งก็อีกนิดเดียวก็คือคือจะโหวตพิธาเป็นนายกได้แล้วเนี่ยอาจารย์เคยเป็นสวมาด้วยเนี่ยอาจารย์ประเมินว่าสวเนี่ยเขาจะเขาจะโหวตพิธาง่ายๆไหมหรือว่าเขาก็จะต้องหาเรื่องตีรวนหาเรื่องข้ออ้างอย่างข้ออ้างที่อาจารย์บอกเนี่ยมันจะมีสวสักกี่คนที่เอาเพราะว่าถ้าเกิดฟังว่าที่สสวิโรจน์เนี่ยเชื่อว่าสวส่วนใหญ่เนี่ยคิดได้คิดเป็นไม่บ้าจี้ตามกระบวนการนี้ไปด้วย
คือคือผมเองผมผมผมเรียนตามตรงว่าผมไม่ทราบนะว่าสถานการณ์
ครับ
สวเนี่ยก็เป็นยังไงนะครับ
อืมอืม
คือ แต่ขณะเดียวกันเนี่ยผมมีสวเพื่อนสวซึ่งเคยเป็นด้วยกันเนี่ยนะฮะในสมัยสวเลือกตั้งเนี่ย เขาเข้าไปเป็นสวคณะนี้ด้วยอยู่อยู่
อืม
สองอยู่หลายคนเหมือนกันนะครับ
ครับ
แล้วก็ในกลุ่มสวที่เราเคยเป็นสวด้วยกันเนี่ยก็มีหลายกลุ่มกันเนี่ยนะครับ
อืม อืมอืม
สำหรับคนที่ ยืนยันชัดเจนมากๆเนี่ยนะ ว่าถึงไงหัวเด็ดตีนขาดเขาก็ไม่ไม่รับรอง คุณพิธาเนี่ยนะครับ
อืม
ผมผมไม่ทราบว่าเขามีพรรคพวกมากน้อยแค่ไหน นะครับ
อืม
เพราะนั้น ไอ้การที่มันมี อยู่คนสองคนในกลุ่มไลน์ที่ผมเข้าไปเข้าไปอยู่เขาด้วยเนี่ย มันก็เลยบอกไม่ได้นะครับว่าอันที่จริงแล้วขณะนี้สวเนี่ยมันมีจำนวนสักเท่าไหร่มันเกินกว่าจำนวนที่เราต้องการที่ให้มารับรองคุณพิธาแล้วหรือยังนะครับ
อืม อืมอืม
แต่นี้ผมเองผมก็เห็นด้วยว่าคุณวิโรจน์นะครับว่า สำหรับคนที่เขาคิด ใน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 เชิงวิชามานอยู่แล้วเนี่ยนะครับ ถึงไงเขาก็ไม่ละทิ้งนะฮะ ถึงแม้ว่าเขาจะคิดว่าเออมันอาจจะมีคนเสียงข้างมากของสวเนี่ย เอ็นเอียงไปในในทางที่จะลง มติรับรองให้คุณพิธาเป็นนายกก็ตาม ไอ้ความความคิดของคนพวกนี้เขาก็ยังคิดว่า เขาอาจจะหาวิธีอย่างใดก็แล้วแต่อย่างที่คุณวิโรจน์ว่าเนี่ย เพื่อที่จะมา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 ลังมาดึงให้จนได้ เพราะฉะนั้นในการตั้งข้อกล่าวหาหนึ่งห้าหนึ่งเนี่ย ทั้งนั้นที่เรารู้อยู่แล้วว่าในกรณี ของคุณธนาธรเองอย่างที่ผมพูดไปก่อนหน้านี้แล้วเนี่ย ศาลอัยการสูงสุดก็สั่งไม่ฟ้องนะเขาก็รู้อยู่แล้วว่าไอ้การที่จะดำเนินคดีหนึ่งห้าหนึ่งเนี่ย ไปให้จนถึงที่สุดเอาลงโทษเนี่ย มันค่อนข้างจะยาก นะฮะ โดยเฉพาะยิ่งในกรณีของคุณพิธาเองเนี่ยไอ้ลักษณะของการเข้าไปถือหุ้นเนี่ยมันก็ยังมีประเด็นอยู่ ถึงแม้ว่าในประเด็นที่ว่าเป็นผู้ถือหุ้นในฐานะเป็นผู้รับมรดกต่อมาจากคุณพ่อหรือไม่เนี่ย ในแง่กฎหมายก็มีปัญหาครับ ก็คือถ้าก็เอาละถือว่า หุ้น ไอทีวีเนี่ยเป็นทรัพย์มรดกตกทอดมาถึงทายาท ทายาทไม่ใช่คุณพิธาคนเดียว นะฮะ ทายาททุกคนก็ถือว่ามีกรรมสิทธิ์เป็นเจ้าของหุ้นอันที่ว่าเนี่ยร่วมกัน เจ็ดหมื่นสองพัน เนี่ยเพราะนั้นที่มาบอกว่าอันนี้คุณพิธาคนเดียวเนี่ยเป็นผู้ถือหุ้นอันนี้มันไม่ได้มันพูดไม่ได้อยู่แล้ว และโดยเฉพาะยิ่งในเมื่อก็ชัดเจนว่าคุณพิธาเองก็แจ้ง กับปปชไปแล้วว่าหุ้นอันนี้ถือในฐานะในฐานะที่เป็นเป็นผู้จัดการมรดกใช่ไหมฮะ เพราะนั้นในกรณีของคุณพิธาเนี่ยโอกาสที่จะใช้มาตราหนึ่งห้าหนึ่ง มาฟันเนี่ยนะมันค่อนข้างยากแต่อันนี้มันเป็นมันเป็นอะไรมันเป็นทริค ที่เขาใช้นะฮะ เป็นวิชามารที่เขาใช้ ก็โดยเฉพาะยิ่งผมคิดว่าเขาก็จะต้องหา ทุกวิถีทางทำทุกวิถีทางเนี่ยเพื่อที่จะดึงให้ เสียงของสวเนี่ยส่วนใหญ่ไม่ยอมรับเรื่องนี้ อย่างน้อยคือคือดึงจนจนสุดฤทธิ์อะเพื่อที่จะไม่ให้มันถึงตามจำนวนที่ทางฝ่ายเราต้องการ ให้ให้ให้ครบก็คืออาจจะประมาณอีกเท่าไหร่หกสิบเสียงอะไรที่ว่าเนี่ยนะครับ
อืม อืม
นะผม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 ก็ยังยืนยันอยู่ว่าอันเนี้ย อันที่จริงมันก็คือสิ่งที่เขาใช้ เป็นเป็นเป็นอะไรเป็นเป็น เป็นวิธีการ ในการที่จะสกัดกั้นไม่ให้คุณพิธาขึ้นเป็นนายกผมผมผมยังผมยังมีความรู้สึกอย่างนั้นอยู่ครับ
ทีนี้ถ้าถ้าผมถามอาจารย์ต่ออย่างนี้ว่า อาจารย์มองว่าสวจะใช้เป็นข้ออ้างแต่ว่าถ้าข้ออ้างเนี่ยมันเผชิญปัญหาเหมือนกรณี ไอ ที วี นั่นก็คือ ตอนจะขยับเรื่อง ไอ ที วี คนก็คิดว่าจะเป็นอาวุธที่เล่นพิธาได้แต่ว่าหลังจากนั้นก็มีนักนิติศาสตร์มีอาจารย์ธรรมศาสตร์อาจารย์จุฬานักวิชาการหลายต่อหลายคนเอาคำพิพากษามาดูกันมันไปต่อไม่ได้
ครับ
เขาก็ไม่กล้าไปทางนั้นต่อเรื่องหนึ่งห้าหนึ่งเนี่ยมันจะเจอภาวะแบบเดียวกันหรือเปล่านั่นคือว่าขบวนการสกัดพิธาก็จะเจอนักวิชาการเจออาจารย์จุฬาเจออาจารย์ธรรมศาสตร์เจอปัญญาชนสาธารณะเจอสื่อมวลชนตั้งคำถามว่าเฮ้ยคุณไปเล่นเขาหนึ่งห้าหนึ่งเนี่ยทางกฎหมายมันไม่มีน้ำหนักเนี่ยเขาจะเจอภาวะคล้ายๆกับตอนที่พยายามเล่นเรื่อง ไอ ที วี กับพิธาจนมันไปต่อไม่ได้เนี่ยเรื่องหนึ่งห้าหนึ่งเนี่ยมันจะเจอบรรยากาศแบบเดียวกันไหมว่าจะมีคนออกมาคัดค้านจนมันไปต่อไม่ได้แล้วเขาก็ต้องถอยเอง
คือผมอ่านอย่างนี้ได้ด้วยซ้ำไปนะครับ
อืม
ผมคิดว่าที่เขาตั้งกรรมการขึ้นมาไต่สวนเนี่ยกกตเนี่ยนะฮะ อย่าลืมนะว่าการไต่สวนนั้นมันแสดงว่าทางกกตเนี่ย เขายังไม่ได้ลงมตินะฮะ ว่าคุณพิธาเนี่ยขาดคุณสมบัติ
อืม อืม
แล้วก็ตกเป็นผู้ถูกกล่าวหาแล้วหรือเป็นผู้ต้องหาตาม มาตราหนึ่งห้าหนึ่งแล้วนะครับ
อืม
เขาต้องให้คณะกรรมการไต่สวนเขาเนี่ยสรุปมาให้ชัดเจนซะก่อน แล้วกกตเขาถึงจะประชุมลงมติกันว่าเออใช่ทำผิดหนึ่งห้าหนึ่งจริง แล้วต่อจากนั้นเขาจะถึงจะนำมอบหมายให้คนของเขาเนี่ยผู้รับมอบอำนาจเป็นเลขาที่เลขาธิการที่การอะไรก็แล้วแต่ไปแจ้งความกับตำรวจ แล้วทีนี้กระบวนการสอบสวนของตำรวจก็ต้องสอบสวนทั้งหมดอีก นะมันมันต้องใช้เวลาอีกอีกมากมายเลยแหละครับอันนี้ผมคิดว่าเป็นที่รู้กันอยู่แล้วครับตรงนี้ครับ
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าถ้าอ้างเนี่ยมันคนอ้างมันจะอายเองไหมอาจารย์ถ้าอย่างเงี้ยมัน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 ไปต่อยากนะมันอายนะอย่างเงี้ย
คือคือถ้าเขาเป็นคนอย่างที่คุณ คุณวิโรจน์พูดเขาไม่อายหรอกครับ เขาทำได้ทุกอย่างอยู่แล้ว
โอเค ครับผม
ใช่ไหม
เออ
อาจารย์อาจารย์เริ่มอาจารย์เริ่มเชื่อทฤษฎีผมแล้วเห็นไหมอย่าเอามาตรฐานของวิญญูชนไปตัดสินคนถ่อยใช่ไหม
ทีนี้ เออ
ใช่ดิครับใช่ผมเห็นด้วยนะที่คุณที่คุณวิโรจน์ถามเมื่อกี้คือไปเอามาตรฐานวิญญูชนมาถามผมอะ
ขอโทษครับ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 
ใช่ไหมฮะ
ขอโทษขอโทษทั้งสองท่านครับขอโทษทั้งสองท่านครับ
อย่าอายเอ่ยเลย ที่ตา ที่ก็จะ
ขอโทษครับขอโทษอาจารย์พนัสขอโทษวิโรจน์ด้วยครับขอโทษครับผิดไปละอืมอืม
นี้ครับ
ขอโทษครับ
<chuckles>
พลาดเลย
โอเคๆ
ทีนี้ถามถามขอขออีกคำถามหนึ่งขออีกคำถามหนึ่ง
ๆ ครับ
ทีนี้เนี่ย ถ้ากระบวนการทางการเมืองไม่มีอะไรไม่มีอะไรขัดขวางการเสนอชื่อพิธาเป็นนายกเนี่ย ประธานสภาก็จะเสนอชื่อพิธา แล้วสวก็จะอ้างเรื่องนี้เป็นเป็นข้ออ้างในการขัดขวางอ้างเรื่องหนึ่งห้าหนึ่งอ้างเรื่องอะไรร้อยแปดเนี่ยนะครับประธานสภาเนี่ย อาจารย์คิดว่าควรจะเสนอชื่อพิธาอีกกี่ครั้ง
อืม
แล้วควรจะต้องถอยไหมถ้าเกิดยังไงสวก็บอกครั้งที่หนึ่งก็ไม่ไม่เอาครั้งที่สองก็ไม่เอาครั้งที่สามก็ไม่เอาเนี่ย ฝั่งสภาผู้แทนราษฎรฝั่งประธานสภาควรจะถอยไหมหรือว่าถ้าสวยังไม่เอาเราก็เสนอชื่อพิธาต่อไปเรื่อยๆต่อไปเรื่อยแล้ววัดใจกันว่าระหว่างประชาชน สิบสี่จุดสอง ล้านคนที่เลือกพิธา ยี่สิบหก ล้านเสียงที่เลือกฝั่งรัฐบาลชุดนี้เนี่ยกับสวเนี่ยใครจะถอดใจมากกว่ากันอาจารย์คิดว่าควรจะเสนอไปเรื่อยๆเนี่ยอย่างนั้นเลยไหมหรือว่าถึงจุดหนึ่งพิธาอาจจะต้องถอยสวไม่เอาเราแล้วเราถอยดีกว่าเปลี่ยนคน
ผม
เอาไงดีครับเรื่องนี้
ผมผมคิดว่า scenario มันจะเป็นอย่างนี้นะครับ
อืม
ครับ
อะผมคิดว่า scenario มันจะเป็นอย่างนี้มากกว่านะครับ
ครับ
มีคนออกมาพูดแล้วนะฮะเมื่อวันก่อน
อืม
อืม
นะว่ากระบวนการเนี่ยมันก็จะเหมือนตอนที่เลือกนายกรัฐมนตรีเมื่อปีหกสอง
อืม
อืม
นะฮะ คือทางฝ่ายเราแน่นอนก็ต้องเสนอ
อืม
คุณพิธาถูกไหม
อืม
ครับ
ครับ
คนเดียวใช่ไหม แต่ในขณะเดียวกันเนี่ย ทางฝ่ายเขาเนี่ยฝ่ายเขานี่ผมหมายความถึงฝ่ายตรงฝ่ายค้านเนี่ยซึ่งก็กลายเป็นฝ่ายค้านเนี่ยฝ่ายรัฐบาลเดิมเนี่ย
อืม อืม
เขาก็อาจจะเสนอ ใครก็ได้
อืม
อันนี้วันก่อนนี่ผมฟังดูมีคนมาเผยเผยแผนนี้ออกมาแล้วเผยไตตรงนี้ออกมา ผ่านทีวีเลยด้วยนะครับ
อืม
โอ้
แต่เราก็ในที่สุดก็คือเหมือนกับการลงคะแนนแข่งกัน
อืม อ๋อ
อืม
ครับ
นะเพราะฉะนั้น scenario นี่อย่าลืมนะครับ
อืม
แล้วโดยเฉพาะยิ่งถ้าหากว่าผมเห็นด้วยอย่างนี้ที่ว่าทางก้าวไกลนี่ถือว่าเด็ดขาดก็ต้องให้ประธานรัฐสภาเป็นของตนเอง
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นมันมันต้องศึกษาตรงนี้ด้วยนะครับกระบวนการตรงนี้
อ๋อ อ๋อ
ว่าทำยัง
อืม
อ่า
ไงมันถึงจะถือว่าถูกต้องตามรัฐธรรมนูญมันไม่เขียนอะไรไว้ฮะตรงนี้ไม่ชัดเจน
อืมอาอาจารย์อาจารย์อยู่ฝ่ายที่เห็นว่าประธานรัฐเอ่อประธานสภาผู้แทนราษฎรประธานรัฐสภาต้องต้องเป็นของก้าวไกลอาจารย์อยู่มุมนี้
อ่า ฮะผมผมคือคือต้องต้องสมมติฐานว่าอย่างนั้นถ้าเราคิดว่า
ครับ
เราจะต้องหา
อืม
คือคือจะต้องสนับสนุนให้คุณพิธาเป็นนายกเนี่ยนะครับ
ครับครับ
อืม
อืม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 
อ่า
ไม่ไม่ได้อยู่กลุ่มที่คิดอีกแบบหนึ่งว่าประธานสภาต้องเป็นคนอายุมากต้องเป็นคนเก๋าเกมต้องเป็นแบบคนอายุห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบไม่ได้อยู่แบบนั้นแต่คิดว่าต้องเป็นฝ่ายก้าวไกลเป็นประธานสภา
คือคือคือถ้าหากว่าเป็นแบบนั้นนะก็ได้แต่หมายความว่า
ครับ อืม
จะต้องชัดเจนนะครับ
อืม
ว่าถ้าไม่ใช่คุณของก้าวไกลเป็นเนี่ยผู้ที่จะเป็นประธานสภาเนี่ย
อืมอืม
จะต้อง
ครับ
จะต้องเอ่ออะไรไอ้คุมคุมเกมตรงนี้ให้อยู่นะครับ
อืม
อ่า
อืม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 
คุมเกมตรงนี้ถ้าเกิดเขาเสนอขึ้นมาบอกเอาเขาไม่เอาคุณพิธาฝ่ายตรงข้าม
อืม ครับ อืม
เขาเสนอคุณพีรพันธ์เนี่ยอย่างที่คนคนนั้นเขาพูดออกมาแล้วเนี่ย
อ๋
เสนอขึ้นมาแข่ง
อ๋
อ
เงี้ย
อ โอเค
อ๋อ
อ่า
อืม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 อ่ะ
ครับ
โอเค
ครับ โอเค
อ่า
อ่ะคุณอ๊อฟมีประเด็นอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
ๆ ไม่ ไม่มีแล้วครับ น่าจะชัดเจนครับ
<laughs> ครับ
โอเคขอบ ขอบคุณอาจารย์พนัสมากนะครับ ที่มาสนทนากันครับอาจารย์
ขอบคุณมากครับอาจารย์ครับขอบคุณ
ครับ ครับ
ขอบคุณ
ยินดีครับ
ครับขอบคุณ
ครับ
ครับสวัส
ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ยินดีครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
ดูคลิปจบแล้วนะครับ อย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube มติชน ทีวีโดยการสแกน คิว อาร์ Code ด้วยนะครับ